มาลองใส่ผ้ารองนะไม่ใช่ผ้ารองอ่ะ ฟื้นนะ ฟื้น สวัสดีครับกับคนนอนเปลครับ วันนี้มี ผมได้มา สั่งของจาก Shopee นะครับ ได้ของเป็นเต็นท์ของ K2 Summit นะ Summit ผมเรียกว่า K2 Summit เลยกันนอนคนเดียวนะครับ มาดูกันนะครับว่าน้ำหนักนี้เบามากนะครับ มาดูพร้อมกันนะครับ เป็นเต็นท์นะครับเต็นท์ Summit นะฮะ Summit นี้นอนคนเดียวนะครับ นอนคนเดียว นอนสองคนไม่ได้ โอ้หอมห่อมาอย่างดีเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ Outdoor Finisher น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณสักกิโลเศษๆนะกิโล4ขีดประมาณนะครับ เดี๋ยวเวลาผม จะ แกะออกดูนะครับ กางเต็นท์ดูว่าเป็นยังไง ติดตามดูนะครับ เขาให้มาอย่างดีนะครับ เป็นถุง นะครับ นี่คือชั้นแรกนะครับ นี่คือตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อก ผ้าระหว่าง น้ำหนักนี่โอ้โห มันอยู่ตรงกลางครับ เนี่ยนะครับ อยู่ตรงกลาง ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ สิ่งที่แถมมานะครับ ก็เป็น K2 ฮะ แล้วก็อันนี้แถมเขาแถมมานะฮะ ได้นะสวยนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปติดที่รถ มาดูน้ำหนักโดยรวมนะครับ น้ำหนักโดยรวมผมจะชั่งดูนะครับ อุปกรณ์เต็นท์ของ K2 Summit นะฮะ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1993 ฮะ เกือบ 2 กิโลไปนะครับ ก็น้ำหนักของ K2 Summit นะฮะ นี่คือน้ำหนักจริงนะฮะ ที่ผมชั่ง อยู่ที่ประมาณ 1,993 ประมาณนะ คือ 1 กิโล 9 ขีดนะ ใช้ยังไงก็มาดูกันนะ ก็คงเต็นท์แบบนี้คงทั่วไปนะเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่เหมือนกันก็ไม่เคยใช้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะฮะ โอเค ตามเดิมฮะใส่ก็ จะมีสายเงี้ยเห็นไหม สายก็เหมือนทั่วไป แต่ไอตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียม โอ้ ยาวครับ โอ้ยาว สีนี้ สีกรมไหม สีลายทหาร <laughs> นะครับความกว้าง มี ground sheet มาให้นะ ครับ K2 Summit นะครับ มาดูตอนที่ผมกางเสร็จเลยดีกว่านะครับ เพราะ คลิปผมไม่อยากทำให้เป็นคลิปมันยาวนะ มาดูเวลาผมกางเสร็จนะครับ มันจะกว้างแล้วก็ความยาวความกว้างได้ประมาณเท่าไหร่ มาดูกันนะครับก็ติดตามดู นี่เป็นประตูนะ มีซิล็อกเป็นเนี่ยมีด้วยครับ นี่ครับ รอง เนี่ยความสูงประมาณนี้ครับ ความสูง นะครับ ประมาณสัก 80 นี่ความกว้างประมาณ 80 ยาวประมาณ 2 เมตรนะครับ รองพื้นนอนนะ โอ้พอดีเป๊ะเลยนะครับ ใส่แล้วก็พอดีเป๊ะเลยนะครับ ครับลองดู พอดีครับ เนี่ยเวลานั่งอะนั่งก็ คือนั่ง กับหัวนะครับเรานั่งเนี่ย กับหัวก็ประมาณนี้อีกนะประมาณนะครับ ก็สำหรับคนเดียวนะ เอาอยู่ นะครับตั้งของได้ตั้งกระเป๋าได้นะครับ มีที่เก็บสัมภาระด้วยนะครับทั้งสองข้างนะฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับ นอนนะครับ ถ้าสมมติว่า คนเล็กๆนะลูกหรือว่าแฟนตัวเล็กๆนะผมว่านอนได้สองคน ครับดู นอนได้ครับคนหนึ่ง เต็นท์นี้สำหรับ หนึ่งคน แต่ว่าถ้ามีแฟนตัวเล็กหรือว่าลูกในคนหนึ่งอ่ะ นอนได้สบายเลยครับอุ่นเลยพอดีเลย ขนาดนี้ขนาดพอดีน้ำหนักก็เบา ผ่านครับเปิดให้ลมเข้า นะครับจะมีตัวดึงที่หัวมุมนี้ครับ ให้ลมเข้า ผมว่า ในเต็นท์ขนาดนี้นะครับ เต็นท์ ความยาวอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับ ความยาวประมาณ2เมตร2เมตรนะ ความยาว ความกว้างอยู่ประมาณ1เมตรนะครับ ประมาณ ความสูงอยู่ประมาณนะ1เมตรเหมือนกัน คือเข้านอนข้างในเนี่ยผมลองดูแล้ว ถ้าไม่เปิด ตัวนี้นะครับ ไม่เปิดที่ลากตัวนี้ มันจะรู้สึกอึดอัดนะ ถ้าสมมติว่าไปลากสายให้มันเปิดกว้างหลมจะตีเข้าข้างในนะครับ ผมว่าคิดว่าน่าจะ นอนสบายนะครับ ผมว่าเต็นท์ขนาดนี้นะครับ กับการพกพาน้ำหนักอยู่ที่ไม่เกิน2กิโล ผมว่าเต็นท์ตัวนี้น่าใช้มากนะครับ แต่ว่าคราวต่อไปก็จะลองไปกางดูว่าจะได้ประมาณไหน แล้วก็ใช้ยังไงสถานที่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ผมกะว่าจะลองเทสดูกับการนอน กลางฝนด้วยนะครับ ว่าประสิทธิภาพของ K2 summit เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ติดตามครับ ใครชอบก็ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ ก็กด Subscribe นะ เพื่อไม่พลาดการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไอเต็นท์ Summit เนี่ย ถือว่าชอบนะครับกับราคาอยู่ที่ประมาณ 3,308 บาทนะครับ 3,308 บาท พร้อมส่งนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับกดติดตามผมครับ สวัสดีครับกับ konnonplay